สวัสดีครับพี่น้อง นี่ครับ อาหารมีซีมื้อนี้ครับ บ่มีหยังหรอกครับ ลิ้นหมูสะดุ้งน้ำร้อน 30 กีบพี่น้องเอ๋ย แจ่วขม ผัก ทอดเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ของหวานก็มีสับปะรด สตรอเบอรี่ องุ่นเนาะครับเนาะ นี่ครับ ผักแกล้มของเราก็มีสตอ พริกหยวก แตงเนาะครับเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เต็มกองอาญะพี่น้องเอ้ย ขวนกลุ่มกลุ่ม <laughs> นี่แหละครับ อาหารของพ่อใหญ่ซีมื้อนี้นะครับเนาะ ก่อนรับชมก่อนไปกินนำกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งให้พ่อใหญ่ซีนำเลยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปให้พี่น้องชมต่อไปเด้อครับเด้อ บ้านน้อยๆ พ่อใหญ่ซีฝรั่งเศส ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องด้วยนะครับผม ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับเนาะ ไปครับ ไปกินกับพ่อใหญ่ซีครับ ครับ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ <laughs> มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กะบ่มีหยังหลายแล้วครับเนาะ พี่น้องเอ๋ย ลิ้นหมูสะดุ้งน้ำร้อน 30 กีบ แจ่วขมๆ ผักครับ สตอ พริกหยวก แตงเนาะครับเนาะ แล้วก็มีผักชี เนื้อทอด แล้วก็เนื้อสะดุ้งเนยนะครับเนาะ กับของหวานก็มีสตรอเบอรี่กับสับปะรดนะครับเนาะ นี่ครับพระเอกของงาน ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นึ่งมาเมื่อกี้นี่ครับเนาะ ขาดบ่ได้ครับ ของข้าวใหญ่ <laughs> ครับ ก่อนจะลงมือกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกริ่งให้พ่อใหญ่ซีนำเด้อครับเด้อ กดเพื่อการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ไปหาพี่น้องครับ กดปุ่มที่ 3 ปึ้ง กระดิ่งนะครับเนาะ ดังปึ๊ดเข้ามาละ พี่น้องก็จะได้เบิ่งคลิปพ่อใหญ่ซี ทุกๆ คลิปที่พ่อใหญ่ซีลงไปนะครับเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเด้อที่แวะเข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ซีนะครับเนาะ จนกว่าพ่อใหญ่ซีผ่านมาทุกอย่าง ผ่านอุปสรรค ขอบตาเขียวก็ผ่านมาแล้ว <laughs> ขึ้นไลฟ์ตี 5 3 โมงก็ลงไปทำงานนะพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนนะครับเนาะ กว่าจะฝ่าฟันอุปสรรคมาได้ถึงวันนี้นะครับเนาะ กว่าจะได้รับ 1,000 ซับ 4,000 ชั่วโมง ขอบตาย คือหมีแพนด้านะพี่น้อง ดำปิ้วเลย นอนก็บ่ได้นอนครับ สู้ เราลงมือทำแล้วเราต้องสู้นะพี่น้องเนาะ พี่น้องเก่าพี่น้องใหม่นะครับเนาะ ถ้าลงมือทำแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะ สู้ๆ กันไปนะครับเนาะ จนกว่าจะถึงฝั่งหรือความสำเร็จ ด้านการวงยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับเนาะ ขอคำสวัสดีพี่น้องทุกท่าน พี่น้องเก่าพี่น้องใหม่สู้ไปด้วยกันนะครับเด้อ หรือเพื่อนใหม่ที่ทำยูทูบนะครับเนาะ ถ้าท่านใดที่ยังไม่ผ่านหรือท่านใดผ่านแล้วก็ช่วยผลักดันช่วยกันนะครับเนาะ สู้ๆ ไป จับไม้จับมือกันสู้ต่อไป จนกว่าเราจะปึ้ง <laughs> นะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณที่ไม่สนใจ ขอให้มีกระติบใหญ่ๆ อย่างนี้นะครับเนาะ ไปที่ไหนนะครับ อยู่ประเทศไหนนะครับเนาะ อยู่ทางโซนเมืองไทย ทางโซนไหนก็ตามนะ โซนยุโรปนะครับเนาะ ถ้าคนอีสานไปอยู่ที่ไหน ต้องมีครับ ข้าวเหนียวหรือกระติบเบ้อเร่ออย่างนี้นะครับนะ <laughs> ทอดเนื้อหั่นครับ ทอดเนื้อหั่น ง่ายๆ ชิวๆ ครับพี่น้อง ร้านอาหาร ร้านซื้อ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับนะ ถ้าไม่มีพี่น้องก็ไม่มีวันนี้ พ่อใหญ่ศรีฝรั่งเศสนะครับเนาะ Google AdSense ยูทูบเบอร์ป้ายแดง <laughs> มากินมื้อข้าวมื้อนี้ก็มาขอบบุญขอบคุณพี่น้องนำนะครับเนาะ ก็ถือโอกาส พ่อใหญ่ศรีก็บ่ขึ้นไลฟ์สดนะครับ อยากขึ้นไลฟ์สด แต่ก็บ่ขึ้นนะครับ พ่อใหญ่ซีก็ห่างวงการไลฟ์สดมาก็ประมาณ 2 เดือนหรือ 3 เดือนแล้วมั้งครับเนาะ บ่ขึ้นไลฟ์สด บ่อยากรบกวนหน้าที่พี่น้อง บ่อยากรบกวนเวลาพี่น้องนะครับเนาะ ก็เฮ็ดคลิปไปธรรมดานะครับเนาะ แล้วแต่ ทำไปอย่างนี้แหละครับเนาะ จะปังหรือไม่ปังก็สุดแท้แต่พี่น้องหมดแหละ <laughs> ครับพี่น้องรับชมให้ก็ปัง คันบ่รับชมให้ก็บ่ปังนะครับเนาะ นอนแองแมง นอนคอหัก <laughs> ขอกำลังใจจากพี่น้องชาวยูทูบหรือท่านที่ไม่ได้ทำยูทูบนะครับ ฝากเข้ามาเบิ่งแยงพ่อใหญ่ซีนำแน่เด้อ <laughs> ครับ มาครับ กินข้าวครับ ต่อเลย ลิ้นหมูสะดุ้ง นี่ครับ แจ่วขมๆ กรอบๆ ครับ สุดยอด แจ่วดีขมพี่น้องเอ้ย สะดุ้งกับลิ้นหมู บวกสะตอไปอีก มื้อแลงสินอนได้บ่ <laughs> หอมสุดๆ พี่น้อง พี่น้องได้กินข้าวอย่างเนาะครับเนาะ เช้านี่ เช้าครับ โซนยุโรป ทางเมืองไทยเฮาก็ค่ำแล้วครับเนาะ มาเด้อครับเด้อ ทอดเนื้อแห้ง เจียวเนื้อสะดุ้ง สะใบายนางพี่น้องนะ ถ้าเป็นเงินไทยเขาก็หลายร้อยบาทอยู่นะครับเนาะ มากิน ซื้อสั่งมากินในเมืองไทยเขา เป็นเงินยูโรก็หลายบาทอยู่ครับเนาะ แต่บ่อยากบอกนะครับเนาะ เป็นเท่าใดก็ซ่างเขานะครับเนาะ เอาอยาก ไม่ซีขาดบ่ได้ครับ ข้าวเหนียว ขาดบ่ได้อีหลีเนาะ ต้องซื้อมาไว้ ต้องให้เป็นคน พี่ซีเป็นคนมักข้าวเหนียวนะครับเนาะ กินข้าวเจ้า จะเป็นอย่างนี้เนาะ บอกบ่ถืก ใส่ข้าวเหนียวไป กินแซ่บนอนหลับ ครับ เนาะ ลิ้นไหมครับ ลิ้นหมู สะดุ้ง ลองให้เบิ่งนะครับเด้อ ครับ คลิปนี้พี่ซีก็จะฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อ คลิปทอดเนื้อ ผักสะตอหรือลิ้นหมู หรือสามสิบกีบ แจ่วขมๆ ข้าวเหนียวกระติบเบ้อเร่อนะครับเนาะ ของหวานนะครับ มีแฟต ความบด มีอนานัส มีองุ่นนะครับเนาะ พี่ซีก็จะฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อ ฝากมักก็จะลืมครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้พี่ซีนำนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปให้พี่น้องชมต่อไปนะครับเนาะ ติ๊ง กดสับกระดิ่งตัวที่ 3 นะครับ ปึ้งเข้าไปพี่น้องเด้อครับเด้อ ขอบคุณทุกสายธารน้ำใจ ขอบคุณพี่น้องเก่าพี่น้องใหม่ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจนะครับเนาะ ขอคำว่าสวัสดีงามๆครับ ติ๊ง ยูทูบเบอร์ป้ายแดงเรียบร้อยพี่น้องนะครับเนาะ ขอบคุณพี่น้องเก่าพี่น้องใหม่ที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอคำว่าสวัสดี เจอกันคลิปหน้าครับผม สบายดี สวัสดีครับ